อร่อยมากดูปลาดิ
วันนี้เราอยู่กันที่สามทหารกบินบุรีค่ะทุกคนใครเคยกินข้าวต้มปลาร้านนี้บ้างคะสามีบอกได้เลยว่ารสชาติแม่งโคตรถึงอ่ะ
ไหน พี่
นี่ค่ะทุกคนมาแล้ว ทุกคนจะเป็นอย่างนี้เลยน่ากินไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือข้างในที่นี่เขาไม่คาวเลยนะคะทุกคนมีชอบมากๆเลยก็คือปลาลวกจิ้มกับทุกคนโคตรเด็ดอ่ะพร้อมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของสูตรทางร้านเลิศ
คน เสิร์ฟ
และนี่คือสิ่งที่เรามาร้านนี้นะคะ ที่เราต้องสั่งเลยที่เราไม่สั่งไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปลาลวกจิ้ม เขาจะมาอย่างนี้ มาคู่กับจิ้มเต้าเจี้ยวอย่างนี้นะ ทุกคนนี่นะ ปลาชิ้นอย่างนี้นะจริงมีขิงมีอะไรอย่างเงี้ยนะ อร่อยมากดูปลาดิ
คือเนื้อปลาเขาเป็นเนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆแซมมี่ชอบมากอะทุกคนกัดไปมันพอดีคำมากชอบเลยคือมันไม่คาวนี่แหละที่สุด
ที่
สดอ่ะ คนดูปลานะเนี่ย คือกระดูกมันกรอบกรุดๆเลยอ่ะ นี่นะเนื้อปลาอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่กับน้ำข้าวต้ม ตรงนี้มีสองคลินิกเหรอ
โคตรจะถูกต้องใครเคยมากินแล้วบอกพี่แซมมี่บ้างนะ